เฟชคัดมาให้ หก เมาส์ ergonomic ไร้สายเพื่อชาวทำงาน มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นราคาประหยัด สามร้อย กว่าบาท ยันตัวท็อปฟีเจอร์แน่นๆ ในงบ สี่พัน นิดๆ ใครเจอปัญหานั่งทำงานปวดเกร็งข้อมือไปถอยเมาส์ตัวใหม่พร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ เริ่มที่รุ่นแรก Delux เอ็ม หกหนึ่งแปด ซี Fresh มีทำคลิปรีวิวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา หากใครสนใจไปดูคลิปรีวิวเต็มๆกันได้ ราคาของเขาถูกมากเริ่มต้นประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น เป็นเมาส์แนวตั้งไร้สายเชื่อมต่อผ่าน dongle wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ รุ่นนี้เป็นเมาส์แบบใส่ถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อน ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่อยเปลี่ยนสักครั้ง ส่วนวิธีวัดเนี่ยก็วัดจากความยาวจากปลายนิ้วลงมาถึงข้อมือ แนะนำว่าเมาส์ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่มือไซส์ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า จนถึง สิบเก้า เซนหากใครที่มือเล็กหรือว่าใหญ่กว่านี้แนะนำเป็นรุ่นมินิหรือว่ารุ่นพาร์ทราคาไม่ได้ต่างกันมาก ตัวปุ่มคลิกและ scroll wheel เป็นแบบ silent เสียงเงียบไม่รบกวนเพื่อนร่วมงาน มีปุ่มปรับ ดี พี ไอ มาให้เลือกไว้ตั้งค่าอยู่ สาม ระดับ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหกร้อย ยิ่งตัวเลขเยอะการขยับเมาส์ก็จะไวขึ้น ส่วนปุ่ม backward forward มีมาให้บริเวณด้านข้าง พร้อมกับการตกแต่งไฟ อาร์ จี บี หากใครไม่ชอบสามารถปิดได้แล้วก็ยังประหยัดแบตอีกด้วย หลักๆแล้วรุ่นนี้จะเหมาะกับคนที่งบน้อย แต่ว่าต้องการเมาส์แนวตั้งไร้สายสักตัวหนึ่งไม่ได้ต้องการฟีเจอร์เสริมอะไรหวือหวา เน้นการจับใช้งานนานๆแล้วไม่ปวดมือ ก็หากใครสนใจเฟซขอย้ำราคาอีกรอบหนึ่งว่าตัวนี้แค่ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นใส่โค้ดลดเพิ่มเติมได้มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปีเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ รุ่นที่สอง Bewell EC-05 ยังไงวัยรุ่น Ergonomic ก็ต้องคิดถึงแบรนด์ Bewell อยู่แล้ว เขามีทั้งเก้าอี้โต๊ะคอม อุปกรณ์ต่างๆมากมาย ก็ได้หยิบตัวนี้มาแนะนำกัน เพราะว่าไซส์รูปทรงของเขาจะมีความยาวกว่าตัว Delux เอ็ม หกหนึ่งแปด ซี จะเหมาะคนที่มือไซส์ขนาดกลางจนไปถึงขนาดใหญ่ และที่พิเศษคือนอกจากจะมีที่วางนิ้วโป้งบริเวณด้านซ้ายเหมือนกับรุ่นอื่นแล้ว บริเวณด้านขวายังมีที่พักนิ้วนางและนิ้วก้อยอีกด้วย ตัวเมาส์มีการเคลือบผิวเมาส์ให้คล้ายๆกับวัสดุยาง ทำให้สัมผัสตอนเราจับไปเนี่ยมีความนุ่มหนึบ ช่วยให้จับถนัดมือมากยิ่งขึ้น ตัวโหมดการเชื่อมต่อรองรับอยู่ สอง โหมด นั่นคือเสียบสายและ wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีแบตเตอรี่ในตัว ชาร์จ หนึ่ง ครั้งใช้ได้ สิบห้า วัน สามารถใช้ไปเสียบชาร์จไปได้ ส่วนการใช้งานจะใกล้เคียงกับตัว Delux เอ็ม หกหนึ่งแปด ซี เลยค่ะ ปุ่มคลิกเป็นแบบเงียบ มีปุ่ม backward forward ปุ่มปรับ ดี พี ไอ เลือกความไวได้ สาม ระดับ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย และ หนึ่งพันหกร้อย มีไฟ อาร์ จี บี ตกแต่งมาที่ขอบฐาน ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้เหมือนกัน หลักๆแล้วตัวนี้จะเหมาะคนที่ไม่ต้องการเป็นเมาส์แบบใส่ถ่าน เสียบสายไปได้ชาร์จไปด้วยในตัว แต่ว่าราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกเกือบ สามถึงสี่ เท่าตัวเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปี ก็เอามาเป็นตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆค่ะ รุ่นที่สาม Logitech MX Master สาม เอส แนะนำรุ่นเริ่มต้นราคาประหยัดกันไปแล้ว ไปต่อกับตัวพ่อแห่งวงการเมาส์ทำงานอย่างตระกูล MX Master เฟสกล้าการันตีว่านี่คือเมาส์ที่ยอดฮิตที่สุดสำหรับสายทำงานเลยก็ว่าได้ ตัวรูปทรงเมาส์ก็จะเป็นเมาส์ที่หลายๆคนคุ้นเคยกัน ออกเป็นทรง ergonomic ทรงมือขวา ไม่ได้เป็นแบบแนวตั้งจ๋าๆขนาดนั้น โดยตอนจับใช้งานจะเหมาะคนที่มือขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ถือว่าใช้จับแบบวางลงไปสบายมือเลยค่ะ ตัวโหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็นแบบไร้สายอยู่ สอง โหมด ก็คือ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth เชื่อมต่อได้ สาม อุปกรณ์พร้อมกัน มาพร้อมกับแบตเตอรี่ในตัว ห้าร้อย มิลลิแอมป์เสียบชาร์จไว้ หนึ่ง นาทีใช้ต่อได้อีก สาม ชั่วโมง สิ่งที่ควรรู้ตัวพอร์ต ยู เอส บี-C ที่ให้มารองรับการชาร์จอย่างเดียวไม่สามารถใช้งานแบบเสียบสายได้ ปุ่มคลิกและ scroll wheel เป็นแบบเสียงเงียบ ไฮไลท์ที่น่าสนใจคือตรง scroll wheel มาพร้อมกับเทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้า Max Speed ที่จะหมุน scroll wheel ได้แบบฟรี และ scroll ได้เร็วถึง หนึ่งพัน บรรทัดต่อวินาที เหมาะกับสายเขียนหรือว่า coding ที่จำนวนบรรทัดเยอะๆ หากเราดูที่บริเวณด้านข้างกันต่อยังมีตัว thumb wheel หลักๆ แล้วคนที่ใช้งานสายตัดต่อสายทำกราฟิก มักจะเอาไปเซตเป็น zoom in zoom out หรือขยับไทม์ไลน์ต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่ setting เลยนะคะ ตอนใช้งานมันอาจจะไม่ได้แบบสะดวกขนาดนั้นรู้สึกงงๆ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นแล้ว อันนี้แหละทำให้การทำงานของเราเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนการรองรับ ดี พี ไอ ค่ะ ตัวนี้เซตได้ตั้งแต่ สองร้อย จนถึง แปดพัน เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แล้วความเจ๋งของเมาส์รุ่นนี้ยังไม่ได้หมดแค่นี้ เมาส์ยังรองรับโปรแกรม Logi Option มีตัวอย่างฟีเจอร์เทพๆ อย่างเช่นตัว Flow เชื่อมต่อคอม สอง เครื่อง จะ Mac โอ เอส หรือ Windows ก็ได้ สามารถจะลากเคอร์เซอร์ข้ามไปมากันได้ Copy Paste ไฟล์ข้าม โอ เอส หรือจะอีกฟีเจอร์คือ Preset ตั้งค่าปุ่มแยกสำหรับแต่ละโปรแกรม หากใช้ตัดต่อก็อาจจะคัดผ่านตัวเมาส์โดยที่ไม่ต้องไปควบคุมผ่านคีย์บอร์ดอะไรประมาณนั้น บอกเลยว่าลูกเล่นเยอะมากๆนะคะทุกคน อันเนี้ยซื้อไปอ่ะคุ้มแน่นอน แล้วที่อยากจะแนะนำมากๆกับคนที่ใช้งานฝั่ง Mac โอ เอส ในกลุ่มมีคนบอกต่อกันเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ามันดีจริงมากน้อยแค่ไหนไปสั่งซื้อกันได้ แต่ว่าราคาของเขาอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเลย ถือว่าราคาสูงนิดนึง แล้วคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีตัว สี่ ออกมาด้วย ก็หากใครรู้สึกว่ารุ่น สาม เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วไม่ได้เอาไปใช้เล่นเกมอะไรมาก เน้นทำงานยาวๆ ก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปี ยังไงเดี๋ยว FreshZ จะแปะร้านที่ราคาดีที่สุดไว้ให้ แล้วก็รับประกันศูนย์ไทย ลองเข้าไปดูกันได้ รุ่นต่อมา Logitech Lift ถ้าหาก เอ็ม เอ็กซ์ สาม เอส ขนาดใหญ่เกินไปราคาสูงไป เพื่อนๆอาจจะถูกใจ Logitech Lift รุ่นนี้กันแทนค่ะ ตัวนี้เป็นเมาส์ทรงแนวตั้งเหมาะคนมือเล็กจนถึงไซส์กลาง แล้วก็ยังมีสีชมพูหวานแหววสาวๆ อย่างเราน่าจะชอบกันนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ สอง โหมดเหมือนกันเลย ก็คือ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Bluetooth รุ่นนี้ไม่ได้มีแบตมาให้ในตัวจำเป็นต้องใช้ถ่าน เอ เอ หนึ่ง ก้อน ซึ่งทางแบรนด์เขามีโฆษณาไว้ด้วยนะ ว่าถ่านที่แถมไปให้ในกล่องก้อนเดียวเนี่ยใช้งานได้ถึง สอง ปีเลย อันนี้ใครลองใช้จริงแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ แน่นอนว่าคอนเซปต์สำหรับเมาส์ทำงานปุ่มคลิกและ scroll wheel ต้องเป็นแบบเสียงเงียบ มีปุ่มปรับ ดี พี ไอ มาให้ตรงกลาง เลือกความไวได้ตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง สี่พัน ดี พี ไอ มีปุ่ม backward forward มาให้ แม้ว่าฟีเจอร์ปุ่มของเขาจะไม่ได้หวือหวาเท่ากับตัว MX Master สาม เอส แต่รุ่นนี้ก็มีการรองรับโปรแกรมอย่าง Logitech Option แล้วก็สามารถจะลากเมาส์โยนไฟล์ข้ามเครื่องข้าม โอ เอส กันได้เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขา นอกจากนี้ก็ยังสามารถเปิดโหมด Smart View ที่เอาซอฟต์แวร์มาช่วยเพิ่มความไวในการเลื่อนจอ ให้เราเลื่อนบรรทัดได้เยอะเหมือนกับตัว Max Speed ของ MX Master สาม S ส่วนของราคาก็เบาลงมาถึงครึ่งหนึ่งเลยนะคะ อยู่ที่ พันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้น พร้อมกับรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย หนึ่ง ปีค่ะ และรุ่นที่ ห้า Keychron M หก วี สอง นี่คือเมาส์ทรงมือขวาอีกหนึ่งตัวที่ให้ feeling คล้ายๆกับ Logitech MX Master สาม S แต่ว่าราคาเบากว่าอยู่เพียงแค่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนเวอร์ชันสอง เขาอัปเกรดอะไรมาบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าให้นิยามสั้นๆ นี่คือเมาส์ gaming ในร่าง ergonomic ค่ะทุกคน รุ่นก่อนหน้านี้ที่เราพูดมาก็จะให้เซ็นเซอร์มาแบบ basic พื้นฐาน แต่ลูกพี่ Keychron ยัดเซ็นเซอร์ตัว PixArt สามสามเก้าห้า มาให้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในเมาส์ gaming เล่นเกมดีๆได้เลย รองรับ ดี พี ไอ ตั้งแต่ ร้อย จนถึง สองหมื่นหกพัน โหมดการเชื่อมต่อก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ผ่าน dongle แล้วก็บลูทูธเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆ ตัว polling rate อยู่ที่ พัน เฮิรตซ์ latency ต่ำ ใช้งานได้เสถียร แบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะค่ะ แปดร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ แปดสิบ ชั่วโมงต่อ หนึ่ง การชาร์จ ปุ่มคลิกและ scroll wheel เป็นแบบเสียงเงียบ ฟีเจอร์พิเศษมีการรองรับ Infinite View ไถเอกสาร ร้อย หน้าได้ใน สาม วิ แล้วก็ยังสามารถสลับโหมดไปมาระหว่าง Scroll Wheel ธรรมดาแล้วก็ Infinite นี้ ส่วนของเวอร์ชันสอง ที่มีการอัปเกรดมาวัสดุ Scroll Wheel จะเปลี่ยนจากพลาสติกหุ้มยางธรรมดามาเป็นอลูมิเนียมดูพรีเมียมมากขึ้น ส่วนของฟีเจอร์มันยังไม่ได้หมดแค่นี้ค่ะ เรายังสามารถโยกตัว Scroll Wheel ซ้ายขวา แล้วก็ตั้งค่าเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าสไลด์ได้ มี thumb wheel มาให้ด้านข้างเหมือนกับ Logitech ตัวโปรแกรมปรับเปลี่ยนมาใช้ผ่าน web-based ได้แล้ว ก็คือไม่ต้องลงโปรแกรมให้หนักเครื่อง ใช้ผ่านเว็บไซต์ Keychron Launcher ได้ทั้ง Windows และ Mac โอ เอส อันนี้สะดวกขึ้นจริงๆ โดยรวมถือว่าฟีเจอร์เยอะมากค่ะ แต่อาจจะด้อยกว่า Logitech ตรงที่ไม่มีฟีเจอร์ Flow ลากเมาส์ข้ามเครื่องกันได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้อยู่แล้ว รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวชนที่น่าสนใจราคาถูกกว่าด้วย สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันศูนย์ไทยให้ หนึ่ง ปี หากใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้จากทาง Keychron เลยค่ะ และรุ่นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ Razer Pro Click V สอง Vertical รุ่นนี้น่าจะถูกใจเกมเมอร์สายลับกันค่ะ ไฟ อาร์ จี บี ไม่รู้จะฉ่ำไปไหน เฟซขอเรียกรุ่นนี้ว่าเมาส์ gaming ทรงแนวตั้งเลยละกัน เพราะสเปคที่ให้มาก็ถือว่าระดับท็อป เอาไปเล่นเกมตอนพักเที่ยงที่ออฟฟิศได้สบายๆ ตัวเซนเซอร์ที่ใส่มาให้ด้านในก็คือ Razer Focus Pro สามสิบ เค ซึ่งเป็นสเปคเดียวที่อยู่ในเมาส์อย่าง DeathAdder วี สาม Pro Viper วี สาม Hyper Speed Viper Mini Signature Edition ตัวละเกือบหมื่น เผลอๆเมาส์ทำงานอันนี้ก็คือแรงกว่าเมาส์ gaming บางตัวอีกนะคะ ยังไงทรงจับใช้งานเนี่ยมันดู ergonomic ergonomic อยู่แล้ว เหมือนแค่สอดมือเข้าไปแล้วก็กดคลิกใช้งานเป็นแนวตั้งได้ตามปกติ ยังไงช่วงแรกๆอาจจะต้องปรับตัวหน่อยทำงานเนี่ยน่าจะไม่ยากแต่ว่าเล่นเกม อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีค่ะ ส่วนโหมดการเชื่อมต่อรองรับเป็นแบบ tri mode ได้ polling rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ส่วนแบตทางแบรนด์เคลมว่าใช้ได้ถึง หก เดือน รองรับชาร์จเร็วเสียบชาร์จ ห้า นาทีใช้ได้ถึง ส สองถึงสาม วัน แล้วก็ปุ่มคลิกของรุ่นนี้เป็นเสียงคลิกแบบปกติไม่ได้เป็นเสียงเงียบ แต่จะรองรับการสลับโหมด scroll wheel ให้เลื่อนแบบช้า หรือว่าตัว free spin ได้ แล้วอีกหนึ่งจุดขายที่ทางแบรนด์ใส่มาให้ก็คือ Razer เอ ไอ Prompt Master ที่เชื่อมต่อโปรแกรม Razer Synapse เข้ากับ ChatGPT หรือ Copilot ทำให้เราสามารถกดปุ่มคีย์ลัดเพื่อเรียกหน้าต่าง Overlay ขึ้นมาพิมพ์คำสั่งได้ทันทีว่าอยากจะให้ช่วยทำอะไร เพราะว่ายังไงคนทำงานก็ต้องใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอีเมล สรุปข้อความ gen รูปอะไรต่างๆ โดยโปรแกรมของ Razer จะมีตัวช่วยให้เราพิมพ์ prompt ได้ง่ายมากขึ้น มี option ให้เลือกสไตล์การเขียนโทนเสียง หรือสไตล์ภาพที่ต้องการได้ เราไม่ต้องนั่งเขียนเองหมด พอเรากดตกลงโปรแกรมก็จะโยน prompt ที่เขียนไว้ไปให้ เอ ไอ ที่เราเชื่อมต่อไว้อีกทีนึง การทำงานก็จะ flow มากขึ้นง่ายขึ้น ไว้หากเฟซมีโอกาสจับของจริงก็จะไว้มารีวิวเต็มๆอีกทีนึง นอกจากตัว Razer เอ ไอ Prompt Master นี้แล้ว การรองรับการตั้งค่าต่างๆ ก็จะเหมือนกับเมาส์ gaming ทั่วๆไปเลยค่ะ ที่น่าสนใจยังมีการตั้งค่าปุ่มแยกแต่ละโปรแกรมที่เราใช้งานได้ คล้ายๆกับของทาง Logitech ก็หากใครสนใจสามารถไปจับจองกันได้แล้ว อันนี้เพิ่งเข้าไทยมาสดๆร้อนๆเลยในราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท น่าจะราคาแพงสุดในคลิปนี้แล้ว แล้วก็มีรับประกันศูนย์ไทยให้ด้วย สอง ปี และนี่ก็คือเมาส์ ergonomic ที่เฟซหยิบมาแนะนำกันค่ะ จริงๆก็เลือกยากอยู่นะ เพราะว่าแต่ละรุ่นก็มีจุดดีจุดด้อยแตกต่างกันออกไป ถ้าไม่ได้เน้นฟีเจอร์หวือหวาอะไรมาก ก็สามารถดูรุ่นประหยัดจากทาง Delux หรือว่า Bewell กันก็ได้ แต่ถ้าเน้นใช้งานระยะยาวๆ ลงทุนคุ้มค่า มีคอมหลายๆเครื่องสลับใช้งานบ่อยๆ ตัว Logitech ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ เป็นแบรนด์ที่อยู่มาอย่างยาวนาน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยได้ใช้การโยนไฟล์ข้ามเครื่องกันสักเท่าไหร่ สามารถ drop มาดูที่ตัว Keychron กันได้ราคาถูกกว่าประมาณพันหนึ่ง แล้วก็ในตอนนี้เขาก็มีเวอร์ชันสอง ออกมาใหม่อีกด้วย ยังไงก็ลองเก็บคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจกันดูนะคะ หากใครสนใจรุ่นไหนเฟซแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปแล้วเรียบร้อย ยังไงก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย